ยินดีต้อนรับสู่ GearSnap ที่นี่คือโลกของคนรักรถเราไม่ใช่แค่รีวิว แต่เราพาคุณเข้าไป รู้จัก รถยนต์ทุกคันแบบลึกถึงฟีลลิ่งและประสบการณ์จริง โลโก้จางหายเสียงเพลงเบาลงเปลี่ยนเป็นซาวด์ดนตรีอบอุ่น ในโลกที่รถยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านจากพลังงานฟอสซิลไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน มีรถอยู่หนึ่งคันที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความประหยัดและความไว้ใจได้ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota Corolla กลับมาอีกครั้งพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ไม่ได้มีแค่ดีไซน์ใหม่แต่ยังซ่อนหัวใจที่พัฒนาอย่างมีชั้นเชิง เรากำลังอยู่ต่อหน้ารถซีดานที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาล และในเวอร์ชันล่าสุดนี้ Corolla กำลังท้าทายทุกความคาดหวัง ทันทีที่คุณมองเห็น Corolla สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเรียบหรูที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดดูโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความสุภาพ เส้นสายด้านข้างมีความชัดเจนและมั่นใจ ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมลวดลายภายในที่บ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่ ทุกอย่างลงตัวจนทำให้คุณอยากลองขับทันที ภายในห้องโดยสาร คือความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจที่สุดในรุ่นนี้ คอนโซลกลางใหม่ใช้วัสดุ soft touch แทบทุกจุดพวงมาลัยใหม่แบบ สาม ก้านทรงสปอร์ตหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ลื่นไหลตอบสนองไวรองรับทั้ง Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ที่สำคัญคือระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ใส่มาให้ในรุ่นท็อปยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รับกับสรีระมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะคนขับที่มีระบบปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางรองรับคนตัวเล็กและคนตัวใหญ่ได้สบายๆความรู้สึกตอนนั่งคือ พอดี ไม่บีบไม่หลวมความเงียบภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีมาก แทบจะตัดเสียงจากถนนภายนอกออกไปเกือบหมด ใต้ฝากระโปรงหน้า Corolla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ สอง ขุมพลังให้เลือกทั้งเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และรุ่นไฮบริดที่จับคู่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ให้แรงม้ารวม หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันระดับเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตร ซึ่งในการใช้งานจริงเราทดสอบได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร ลิตร ยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อ แต่ถ้าคุณคิดว่า Corolla ขับนุ่มอย่างเดียวคุณอาจจะต้องคิดใหม่ ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ถูกจูนใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้นเข้าโค้งได้มั่นใจแบบไม่ต้องกลัวท้ายปัด พวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักที่ดีไม่เบาจนเกินไปจังหวะเร่งแซงบนถนนใหญ่มีแรงดึงให้รู้สึกได้ว่ามันพร้อมตอบสนองทันที แม้กระทั่งบนถนนลูกรังหรือทางขรุขระ ช่วงล่างก็ยังดูดซับแรงสะเทือนได้อย่างนุ่มนวล ไม่แข็งกระด้างแบบรถยุโรปแต่ก็ไม่ยวบแบบเกินไป เราลองนำ Corolla สองพันยี่สิบหก ขึ้นเขาเส้นเชียงใหม่แม่กำปองการไต่ทางลาดชันพิสูจน์ความนิ่งและความมั่นใจในการขับขี่ได้ดีมาก การตอบสนองของคันเร่งในโหมดสปอร์ตทำให้การเร่งแซงกลายเป็นเรื่องง่าย แม้บรรทุกผู้โดยสาร สี่ คนและสัมภาระเต็มท้ายรถรถก็ยังไม่อืดไม่อ่อนแรง ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดก็ใส่มาให้แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control แบบเต็มรูปแบบ Lane Tracing Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมไปถึง Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงภาพคมชัดบนหน้าจอหลักทำให้การขับในเมืองแคบแคบเป็นเรื่องง่ายสำหรับมือใหม่และมือโปร สิ่งที่ทำให้ Corolla สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งในกลุ่มไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์ หรือความสบายแต่มันคือความ สมดุล ที่หาได้ยากมากในรถระดับนี้ทุกอย่างถูกออกแบบให้ พอดี ไม่ว่าจะเป็นความแรงความนุ่มความประหยัด หรือแม้กระทั่งการออกแบบภายในที่เอาใจทั้งคนขับและผู้โดยสาร เมื่อมองไปยังคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น Honda Civic ที่เน้นความสปอร์ต Mazda สาม ที่เน้นดีไซน์เฉียบคม หรือแม้แต่ Hyundai Elantra ที่ราคาคุ้มค่าแต่ Corolla ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องความไว้ใจได้ ความทนทานและความมั่นใจว่ารถคันนี้จะอยู่กับคุณไปได้อีก สิบ ปีโดยไม่ต้องปวดหัวเรื่องศูนย์บริการหรือค่าอะไหล่ ในยุคที่รถยนต์หลายค่ายแข่งกันใส่ออปชันให้มากที่สุด จนบางครั้งหลงลืมสิ่งที่ผู้ใช้งานจริงต้องการโตโยต้ากลับใช้แนวทางที่ชัดเจน เรียบง่ายแต่ครบถ้วนเสริมเทคโนโลยีที่มีประโยชน์จริง ไม่ใช่แค่โชว์ตัวเลข Corolla สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่รถที่หวือหวาแต่มันเป็นรถที่มั่นใจได้เสมอ และในบางครั้งนั่นคือสิ่งที่ผู้ใช้รถยนต์ในชีวิตจริงต้องการมากที่สุด คุณอาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ขับมัน แต่คุณจะรู้สึกสบายใจ ทุกครั้งที่ขึ้นมาหา และบางทีนั่นอาจจะเป็นคุณค่าที่แท้จริงของคำว่า Corolla เสียงเพลงจางลงอีกครั้ง อินโทร GearSnap ปรากฏซ้ำตอนท้ายแบบสั้นพร้อมเสียงบรรยาย ถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวสไตล์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง GearSnap ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการทดสอบรถรุ่นต่อไป ที่เราจะพาไปถึงแก่นของทุกคันบนถนนจริง และในมุมที่คุณไม่เคยเห็น แล้วคุณล่ะ คิดว่า Corolla สองพันยี่สิบหก คือรถที่ใช่สำหรับชีวิตคุณหรือไม่